สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ใน channel กับมินนะคะใน WorldYmint นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมารีวิวนิยายวายอีกแล้วนะคะ ทุกคนนิยายวายเรื่องนี้นะคะน่ารักน่ารักมากๆนะคะ เรื่องนั้นนะคะก็คือเรื่อง Don't do that นะคะ คุณครับอย่าเปิดไมค์ง่าย ๆนะคะ นี่น่ารักมากๆนะคะ เรื่องนี้นะคะก็เป็นแปลจีนเนาะแล้วก็เป็นแนวสตรีมเมอร์นะคะ จะบอกว่าโดนปกตกเหมือนกันนะทุกคนดูสิน่ารัก เดี๋ยวมาดูเล่มแรกนะคะ อันนี้นะ น่ารักมากๆเลยทุกคน ดูแบบน้องน่ารัก ดูแบบเฮี้ยวๆแก่นๆไหมพระเอกก็คือแบบแอบมองเขาแบบเขินๆน่ารักอะ่ะ <laughs> ก็คือโดนปกตกนั่นเอง อันนี้เล่มที่2นะคะ เล่มที่2ดูสิพระเอกแบบมีความโซบอะโอ้ยน่ารัก <laughs> น่ารักจริงๆนะคะ ก็เรื่องนี้นะคะ2เล่มจบเนาะ เล่มแบบบางๆเบาๆนะทุกคนก็คืออ่านแป๊บๆก็จบแล้วนะคะ ก็มาดูเรื่องย่อๆกันเลยนะคะ เรื่องย่อๆนะคะ เป็นเรื่องราวของนายเอกนะคะ ที่ชื่อหลินเหว่ยเนาะ หลินเหว่ยนะคะ ก็เป็นสตรีมเมอร์เกม Summon Spirit เนาะ ตอนแรกอะ่ะเขาอะอยากเป็นเหมือนนักกีฬา e-sport อะไรเงี้ย แต่ก็เหมือนอายุเยอะแล้วอะไรเงี้ย ก็เลยไม่ได้เข้าร่วมเป็นนักกีฬา e-sport นะคะ เขาก็เลยผันตัวมาเป็นเหมือนสตรีมเมอร์เนาะ โดยไม่เปิดเผยหน้าตานะคะ แต่ว่าใช้เสียงในการสตรีมเมอร์อย่างเดียว ID ของนายเอกนะคะ ก็ชื่อผืนป่าโตแล้วเนาะ การเล่นของหลินเหว่ยนะคะ ก็เป็นสไตล์การเล่นที่แพรวๆนะ เหนือชั้นแบบเก่งแกร่งอะไรประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ยังมีเสียงที่ไพเราะนะ แล้วก็ไม่เคยพูดคำหยาบเลย ก็เลยทำให้มีเหมือนแฟนคลับเนาะ สร้างด้อมขึ้นมาทุกคน ด้อมนั้นนะคะ ชื่อด้อมนก แต่แฟนคลับทั้งหลายแหล่ของหลินเหว่ยเนี่ยกลับไม่ใช่แบบสาวสวยใดๆนะคะ ก็คือเป็นแฟนคลับพ่อ เป็นแฟนคลับแม่ เป็นแบบมัมมี่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือทุกคนอ่ะเอ็นดูน้อง ก็คือน้องอ่ะดูแบบสไตล์ขี้เล่น สไตล์ดื้อดึงอะไรเงี้ย ดูเป็นแบบลูกอะไรอย่างงี้มากกว่าเนาะ ปกติเขาก็จะ stream เกมเนาะ แล้วก็พูดคุยกับแฟนคลับไปด้วยใน การ stream เนาะ วันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้พบกับแฟนคลับสายเปย์ทุกคน ก็คือว่าคนเนี้ยเปย์เก่งมาก เปย์ของขวัญให้แบบเปย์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 โดยไม่คอมเมนต์ โดยไม่พูดจาอะไรเลย ก็เปย์แบบเปย์เยอะมาก จนหลินเหว่ยรู้สึกว่า เฮ้ย เขาเกรงใจมากอะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนติดต่อเจ้าของ ID นี้ไปนะคะ ว่าเขาเนี่ยอยากขอคืนของขวัญ เขารู้สึกว่ามันได้รับเยอะเกินไปประมาณนั้น ID ที่เปย์หนักมากนะคะ ก็คือชื่อช่างปาปาแมรี่เนาะ ซึ่งทุกคนก็พอจะเดาได้นะคะว่าคนเนี้ยก็คือพระเอกของเรานั่นเองนะคะ พอนายเอกเนี่ยติดต่อกลับไปเนาะ พระเอกก็บอกว่าโอเคเขาเข้าใจละ เขาจะระวังการเปย์ให้มากขึ้น นายเอกก็แบบกลับไปคิดอ๋อยังไงคืออะไรในระวังในการเปย์คืออะไรอะไรเงี้ย วันหนึ่งนะคะที่เขาเล่นเกมเนี่ยเขาก็เหมือนจะมีการสุ่ม ID เนาะเพื่อมาเล่น เกมกับเขาในการ stream ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมคะทุกคน คือเขาสุ่ม ID ไหนอะก็ได้เป็น ID ของช่างประปาแมรี่อ่ะทุกคนก็คือเหมือนพอสุ่ม ID นี้ปุ๊บใช่ไหมเขาก็ต้องหลังไมค์ไปว่าเนี่ยเขาจะให้มาร่วมเล่นเกมด้วย ก็คือสุ่ม ID มาประมาณ 6-7 ID ก็คือเป็นของช่างประปาแมรี่ทั้งหมดเลยทุกคนหลินเหว่ยก็ได้ค้นพบว่าที่เขาบอกว่าจะระวังการเปย์นั้นก็คือการสร้าง ID มาหลายๆ ID เพื่อเปย์ให้กับหลินเหว่ยคนเดียวเหมือนเดิมก็คือเป็นคนที่เปย์เก่งมากนั่นเองทุกคน <laughs> ก็นั่นแหละค่ะ ก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ที่เขาก็สุ่มได้ช่างประปาแมรี่เนาะก็คือมาร่วมเล่นเกมกัน ช่างประปาแมรี่นะคะ เป็นคนที่เล่นเกมกากมากทุกคน กากที่สุดเท่าที่มีมา <laughs> ประมาณนั้น แล้วก็เป็นคนที่เหมือนไม่เคยเปิดเสียงเลยตอนเล่นเกมปกติเขาก็จะมีการพูดคุยเนาะว่าเอ้ยต้องไปตรงนั้นไปสู้กับอันนั้นอันนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าคนเนี้ยก็คือไม่เคยเปิดเสียงไมค์เลย จนวันหนึ่งเนี่ยมันมีคนเข้ามาด่านายเอกเยอะมาก แล้วช่างประปาแมรี่ก็คือแบบไม่พอใจก็เลยเปิดไมค์ทุกคนแล้วก็ด่ากลับ หลังจากนั้นทุกคนที่ดู stream ที่เป็นแฟนคลับก็แบบอึ้งมากว่าเฮ้ยช่างประปาแมรี่ที่ทุกคนคิดว่าคือสาวสวย แท้จริงแล้วเนี่ยเป็นผู้ชายค่ะทุกคน แล้วก็มีแฟนคลับเนี่ยสังเกตได้ว่าเฮ้ยน้ำเสียงอะน้ำเสียงเขาแบบดูเหมือนดาราดังท่านหนึ่งเลย ซึ่งคนคนนั้นนะคะก็คือลู่เหยาจือนะคะ ก็คือซึ่งเป็นดาราแบบดังมากๆ ที่ตอนเนี้ยแม่ของหลินเหว่ยก็คือเป็นติ่งดาราคนนี้อยู่ พระเอกนะคะก็จะมีมาดที่เย็นชาพูดน้อย แต่แพรวๆนะจ๊ะเก่งฉลาดอะไรเงี้ยอยากได้อะไรต้องได้นะคะ ทุ่มเทเก่งเปย์เก่งเอาใจเก่งเนาะหลังจากเนี้ยก็คือเหมือนพระเอกเนี่ยเขาเป็นดาราดังเนาะเขาก็จะเหมือนดึงนายเอกเงี้ยค่ะมาร่วมรายการหนึ่งที่เป็นรายการแข่งเกมอะไรเงี้ย คือเหมือนตอนเล่นเกมอะค่ะ มันจะต้องจับคู่กัน แล้วพระเอกก็แบบใช้อำนาจนิดนึงในการดึงนายเอกเนี่ยให้มาอยู่แบบกับตัวเองเป็นคู่กับตัวเองนอนด้วยกันกินด้วยกันเล่นเกมด้วยกันอะไรประมาณเนี้ย แล้วนายเอกหลินเหว่ยของเราเนี่ยที่ชอบคนหน้าตาดีอยู่แล้วทุกคน ก็จะแบบโดนพระเอกตกบ่อยๆ โดนตกแบบเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนแบบก็คือแบบชอบกันอะไรเงี้ย แต่มันก็จะมีอุปสรรคนิดนึงนะคะ เพราะว่าพระเอกของเราเนี่ยเป็นเหมือนดาราดังมากๆใช่ไหม แล้วนายเอกก็เป็นผู้ชายเนาะ แล้วก็เป็นเหมือนสตรีมเมอร์แบบไม่ค่อยดังอะไรเงี้ย มันก็จะมีความแฟนคลับ หรือว่าผู้คนที่ติดตามดาราแบบนู่นนี่นั่น นิดนึงทุกคน แต่ว่าก็จบแบบ happy ending นะคะ NC นะคะ มีอยู่1ตอนถ้วนด้วยกัน ก็จะบอกว่าเป็น NC ที่ไม่ได้แบบบรรยายอะไรมากประมาณแบบสักหน้า 1-2 หน้ากระดาษประมาณนั้นนะคะ แต่ก็แบบน่ารักนั่นแหละทุกคน เรื่องเนี้ย <laughs> จะบอกว่าตอนเราอ่านเราค่อนข้างใช้ความพยายามในการอ่านมากๆเนาะ เนื่องจากว่ามันเป็นแนวแบบสตรีมเมอร์เกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราอ่ะไม่ค่อยได้เล่นเกมสายนี้เลย คือไม่ได้เล่นเลยประมาณนั้น ทำให้ตอนอ่านมันอ่าน ยากหน่อย แต่ว่าเขาก็จะมีศัพท์เกมที่เขาแบบแปลข้างล่างให้เนาะก็ถ้าเราอ่านเราก็จะโอเคอยู่นะ แต่ว่าตอนอ่านก็คือมีการเล่นเกมเราคิดว่าไปประมาณ 50% ของเรื่องทั้งหมด ก็ถ้าใครนะคะที่เป็นแบบสายเกมเนาะชอบแบบแนวเกมแนวสตรีมเมอร์นะคะ เรื่องเนี้ยก็คือดีนายเอกพระเอกน่ารักแล้วก็เกมแบบจุกๆมากๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะคะ จีบีที่เขาให้เราจะบอกว่ามันน่ารักมาก อันนี้เล่มแรกนะคะ นี่เลยทุกคนก็จะมีแบบโปสการ์ดนี้เนาะมีที่คั่นหนังสือนะคะ แล้วก็เนี่ยอันเนี้ยเป็นอะไรที่น่ารักมากๆ อันนี้นะคะนี่อันเนี้ยเป็นพระเอกตอนที่เหมือนแบบถ่ายทำรายการเนี่ยเขาจะให้แต่งตัวเป็นตัวละครในเกมนั้นแล้วพระเอกก็คือเลือกตัวนี้ไง พระเอกก็ต้องแบบแต่งตัวเป็นตัวนี้แล้วดูกล้าม ใหญ่มาก ส่วนนายเอกของเราเนี่ยนะคะ ก็แต่งตัวเป็นตัวละครในเกมน่ารักมากมีหู คือจะบอกว่าพอแบบอ่านไปแล้วก็เห็นแบบจีบีน่ารักแบบน่ารักสุดๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เล่มที่2นะคะ เล่มนี้ก็เหมือนกันนะคะ ก็จะมีที่คั่นหนังสือเนาะอันนี้เป็นพระเอก เอ๊ะ อันนี้เป็นนายเอกนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นโปสการ์ดเนาะ แล้วก็นั่นแหละจีบีน่ารักอีกก็คืออันนี้เลยทุกคน อันนี้พระเอกนะคะ ก็คือจะเป็นฉากที่แบบว่านายเอกงอน เนื่องจากว่ามันจะมีการเล่นเกมครั้งสุดท้ายที่นายเอกคิดว่าพระเอกคือเล่นกากมาตลอดแต่จริงๆแล้วพระเอกของเรานะคะ ก็ไม่ได้กากไปซะทีเดียวมันจะมีตัวละครหนึ่งอะที่พระเอกของเราแบบเก่งมากแต่ว่าคนอื่นเขาไม่ค่อยเล่นตัวนี้กันแต่พระเอกคือเล่นตัวนี้เก่งมากแล้วก็การ stream ครั้งนั้นก็คือพระเอกเล่นเป็นตัวนั้นแล้วแบบเก่งมากแล้วนายเอกก็แบบช็อกว่าแบบเฮ้ยทำไมพระเอกถึงไม่เคยบอกใดๆอะไรเลย พระเอกนะคะก็เลยเหมือนแกะกุ้งเห็นกุ้งไหมแกะกุ้งให้นายเอกดูนายเอกงอนน่ารักคือน่ารักมากน่ารักจริงๆมันน่ารักกับตัวจีบีนี่แหละทุกคนนะคะถ้าใครเป็นสายนี้นะคะก็ตามไปเปย์กันได้นะนี่เลยสำหรับคลิปนี้นะคะก็ลาไปก่อนละกันเนาะอย่าลืมนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยละกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ